สวัสดีครับผมมื้อนี้มาพบพ้อกับผมหนุ่มอีสานใต้อีกแล้วครับมื้อนี้ มื้อนี้เอาของมาลงตลาดโรงเกลือครับผม โอ้รถเกี่ยวกำลังจะเอาข้ามแดนครับผม มื้อนี้มีรถบรรทุกหลายคันอยู่ครับ มีรถบรรทุกหลายคันอยู่นะครับถ้าข้ามแดนนะครับผม กำลังจะข้ามแดน ข้ามแดนไปเขมรนะครับ มื้อนี้รถหลายครับมื้อนี้รถหลาย รถพ่วงหลายครับมื้อนี้ ต่อแถวกันแบบยาวเลยครับผม หาที่จะข้ามฝั่งนะครับ ข้ามไปเขมร หลายขั้นเติบครับเนี่ย แยกนี้ก็บ่เปิดไฟแดงครับ ไปไปได้ก็ไป <laughs> อ่านี่ครับนี่ก็เป็นทางรถไฟนะครับที่แล่นออกจากเขมรนะครับ แต่จะมาแล้วครับจอด อยู่ในฝั่งเขมรอยู่นะ น่าจะจอดตรวจก่อนจะข้ามมาฝั่งไทยนะครับ เที่ยวนี้ลูกค้าก็ให้เอาไปลงอยู่ ตลาดอินโดจีนนะครับผม ไปเอาลงอยู่หมองไอ้ตลาดโรงเกลือตลาดผักนะครับ เที่ยวนี้ให้เอาไปลงตลาด การค้าอินโดจีนนะครับ ต้องแรงเข้าไปข้างในอีกคุณนะครับไปไกล วันนี้รถก็หลายเฮือนครับผม รถหลายรถหลายมานี่รถหลาย ตอนนี้ยังบ่ถึงนะครับ แรงเข้ามาตลาดอินโดจีนที่อยู่ฝั่งข้างซ้ายนะครับเป็นไอ ประตูข้ามแบบใหญ่ๆเลยครับผม เป็นไอศูนย์ส่งสินค้านะครับ นี่ครับอยู่ฝั่งข้างซ้ายครับเป็นตลาดอินโดจีนแต่บ่ค่อยมีคนมาเปิดมาเซา ขายของนะครับตรงนี้ ศูนย์การค้าอินโดจีน นี่ก็แล่นเลยมองตลาดมาไกลเติบแล้วครับ นี่นะครับก็จะเป็นไอ้ซอยตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็เฮ็ดเป็นสถานีขนส่งใหม่เด้อครับ นี่ก็เป็นไอ้ บขสนะครับเนี่ยเพิ่งเฮ็ดแล้วใหม่ๆเลยเนี่ย ไอ้สีส้มๆนี่นะครับ เพิ่งเฮ็ดแล้วอย่างงามเลยใหญ่โตเลย สถานีขนส่งผู้โดยสาร อำเภออรัญญประเทศ นี่ครับ รถที่จะขึ้นของเข้าไปในเขมรครับรถหกล้อคันนี้นะครับผม มันเป็นหกล้อไม่สิบล้อพ่วงแล้วครับ จะพ่วงจอดที่ไฟด้วยนี่ จะเอาของลงไว้นี่นะครับเดี๋ยวเขาก็จะขึ้นเอาเองนะครับผม เดี๋ยวลงไว้มองว่างๆนะครับผม ช่วงนี้ก็ได้นะ พอดีเลย โอเคครับผมห่อนมองลงแล้วครับ นี่ก็ห่อนมองลงของแล้วครับเดี๋ยวก็จะลงไว้มองนี้แหละลงกองไว้ตรงนี้ สูงหอดชั้นสองครับผม โอเคครับเดี๋ยวลงของนะครับแป๊บหนึ่งเดี๋ยวถ่ายอีกเทื่อหนึ่งครับผม โอเคครับผมนี่ก็ลงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ลงของไว้เสร็จเรียบร้อยครับไอ้ตัวนี้ก็ เขาให้ไปลงไว้อยู่ร้านนะครับเหลืออีกหน่อยหนึ่งเขาให้ไปลงไว้อยู่ร้านเขาไว้ขายอยู่หน้าร้านนะครับ แต่ตัวนี้นี่ ส่งเขาเขมรเลยนะครับขามฟังเลย โอเคครับผมเดี๋ยวไปตรงหน้าร้านครับ ครับผมก็โอเคแล้วครับเรียบร้อย ลงตรงนี้เรียบร้อยนะครับ ที่เหลือเขาก็ให้เอาไปลงไว้อยู่ร้านนะครับผมเขาจะเอาไปขายอยู่หน้าร้าน ไอ้ตัวที่ลงไปนั่นเขาก็จะขึ้น เอาเข้าเขมรเลยนะครับ เดี๋ยวก็แล่นอ้อมไปเบิ่งครับผม <coughs> อกสนี่เพิ่งสร้างเสร็จใหม่ๆเลยนะครับเนี่ย ยังเก็บบ่ทันเรียบร้อยอยู่ เอาดินมาลงไอ้หมองอันนั้นยังบ่ได้ปลูกดอกไม้อยู่ครับ เฮ็ดแบบใหญ่เลยครับ อกสใหญ่แฮง แต่นี่นะครับไอ้ ขั้นที่เขาจะคืนของแล้วก็เอาเข้าไปในเขมรนะครับผม นี่ครับขั้นนี้เลย ขั้นใหญ่ๆนี่แหละ กลับแล้ว
ครับแล้ว
ครับ
โอเคโอเคโชคดี ไว้นั่นน่ะเชือกนั่นน่ะ
ครับครับ โอ้มืดมากแล้วครับ ทางเขมรตกไปเลยครับอันนั้นฟังเขมรนั่นแหละ ฟังทางเขมรตกแล้วครับมืดตึบเลย น่าจะตกเข้ามาฟังไทยอยู่ครับผม มืดมาเลย โอเคครับผมไอ้สำหรับคลิปนี้นะครับก็ ขอจบคลิปไปสำนี้ครับผมเดี๋ยวค่อยไอ้พบพ้อกันอีกคลิปหน้านะครับผม แล้วคลิปนี้สวัสดีครับ